สุราษฎร์ธานี เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองร้อยเกาะ เพราะสุราษฎร์ธานีมีเกาะมากถึงหนึ่งร้อยแปดเกาะ และหนึ่งในนั้นก็คือเกาะสมุย หากจะเปรียบสุราษฎร์เป็นแหวนทองวงงาม เกาะสมุยก็คงเปรียบเสมือนอัญมณีเม็ดงาม ประดับหัวแหวน ทอประกายแวววับจับใจ ความโดดเด่นนี้ทำให้เกาะสมุยมีชื่อเสียงเลื่องลือรู้จักกันทั่วโลก ด้วยความสวยงามของธรรมชาติที่หาชมได้ยาก และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวและพักผ่อน เกาะสมุยจึงเป็นสถานที่ที่ทุกคนใฝ่ฝันปรารถนามาเยือน แม้เพียงสักครั้งหนึ่งในชีวิต ด้วยเหตุนี้เอง นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ จึงเรียกเกาะสมุยว่า สวรรค์กลางอ่าวไทย ด้วยเหตุนี้เองจึงมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเดินทางมายังเกาะสมุยไม่ขาดสาย และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยหนึ่งวิธีในการเดินทางข้ามไปยังเกาะสมุยที่สะดวกสบาย และได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ การใช้บริการเรือโดยสาร กรมเจ้าท่าในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการกำกับดูแล ส่งเสริม และพัฒนาระบบการขนส่งทางน้ำ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว ทั่วถึง และปลอดภัยมากที่สุด จึงได้ดำเนินการก่อสร้างท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยหน้าทอน เพื่อใช้สำหรับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเกาะสมุย รวมถึงเกาะต่างๆ ที่อยู่โดยรอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยหน้าทอนแห่งนี้ เปรียบเสมือนเส้นทางหลักที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว นักธุรกิจ ผู้อยู่อาศัยบนเกาะ ประชาชนทั่วไป รวมทั้งกิจการขนส่งต่างๆ ได้ใช้ประโยชน์มาโดยตลอด ไม่ว่าจะใช้ในการเดินทางสำหรับรถยนต์ เรือโดยสาร การขนส่งวัสดุสินค้าต่างๆ ด้วยรถบรรทุกขนาดใหญ่ สำหรับใช้ในกิจการทำประมง สำหรับใช้เป็นท่าเรือให้บริการ รับส่งนักท่องเที่ยวจากจุดต่างๆ มายังเกาะสมุย รวมทั้งใช้รับส่งผู้โดยสารจากเรือครูซ ซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าเทียบท่าได้ ต้องใช้ท่าเทียบเรือแห่งนี้ในการส่งต่อผู้โดยสารเช่นกัน นอกจากนี้ยังใช้เป็นจุดเชื่อมไปยังเกาะต่างๆ และจุดหมายอื่นๆ เช่น เกาะพะงัน เกาะเต่า เกาะนางยวน และอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทอง เป็นต้น ที่ผ่านมากรมเจ้าท่าได้ดูแลซ่อมแซมท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยหน้าทอนที่ชำรุดเสียหายอยู่หลายครั้ง จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมเจ้าท่าได้สำรวจและพบว่าโครงสร้างของท่าเทียบเรือมีรอยแตกร้าวอย่างหนัก คานและคานทะแยงใต้สะพานท่าเทียบเรือมีสภาพชำรุดเสียหายมาก รวมทั้งระบบการกระแทกของท่าเทียบเรือมีการแตกฉีก เหล็กขาดและหลุดอยู่หลายตำแหน่ง จำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ท่าเทียบเรือมีความแข็งแรง เหมาะสมกับการใช้งานได้อย่างปลอดภัย จึงเป็นที่มาของโครงการก่อสร้างปรับปรุงท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยหน้าทอนขึ้น โดยกรมเจ้าท่าได้ดำเนินการประกวดราคาและทำสัญญาจ้างกับบริษัทพร้อมมิตร เอส เอ เอฟ ที จำกัด เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา มีระยะเวลาในการดำเนินงานทั้งสิ้น หกร้อย วัน โดยมีขอบเขตของการก่อสร้างดังนี้ หนึ่ง งานซ่อมแซมโครงสร้างท่าเทียบเรือ เสา คาน คานทะแยง สอง งานก่อสร้างศาลาพักคอย ขนาด สามจุดห้าศูนย์ คูณ สี่สิบจุดห้าศูนย์ เมตร สาม งานติดตั้งยางกันกระแทก จำนวน สามสิบหก ชุด ปัจจุบัน ท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยหน้าทอน แบ่งการใช้งานออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง สำหรับการขนส่งสินค้าและวัสดุก่อสร้าง รองรับวัสดุก่อสร้างที่นำมาพัฒนาเกาะสมุย สอง สำหรับการขนส่งสินค้าและอาหารทะเล ท่าเทียบเรือประมงเพื่อนำอาหารทะเลและสินค้าอาหารทะเล สาม สำหรับเป็นท่าเทียบเรือเฟอร์รี่ ข้ามไปท่าเรือลมพระยา แม่น้ำตาปี และเกาะต่างๆ ทั้งนี้ท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยหน้าทอนแห่งนี้จะปรับปรุงแล้วเสร็จในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกรมเจ้าท่าหวังว่าประชาชนในพื้นที่นักท่องเที่ยว รวมถึงผู้ที่ต้องการเดินทางไปมายังเกาะสมุยจะได้รับความปลอดภัยมากขึ้น สามารถใช้ประโยชน์ของท่าเทียบเรือได้ตามวัตถุประสงค์ เชื่อมโยงการคมนาคมทางบก ทางน้ำ ระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย ช่วยเพิ่มศักยภาพในการขนส่ง ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างเศรษฐกิจของชุมชนและสังคมท้องถิ่น และเกิดผลดีแก่ประเทศชาติโดยรวมต่อไป